ทำไก่แบบไหนให้มันโตขึ้นนะครับเขามีแม่ไก่อยู่หนึ่งตัวนะครับเก่งมากรักมากนะครับ ก็น้ำหนักอยู่ที่กิโลประมาณกิโลกว่าๆนิดๆนะครับกิโลหนึ่งกิโลสอง กิโลหนึ่งกิโลสองนะครับ นะครับลูกออกมานะครับเพาะทีไรก็ลูกออกมาตัวเล็กตัวเล็ก ลูกออกมาก็ประมาณ โลหกโลเจ็ดโลแปดอย่างเงี้ยครับโลหกโลเจ็ดโลแปดอย่างเงี้ยแหละ นะครับ ก็เราก็ดูพ่อไก่ด้วยนะพี่น้องนะครับ นะครับก็อย่าให้ใหญ่เกินไป ถ้าใหญ่เกินไปมันก็ไม่ดีนะครับทำให้ไก่ตายหรือตัวเมียแหยงนะครับ นะครับสูตรทำให้ไก่ใหญ่นะครับ ก็ใหญ่บวกใหญ่นะครับพี่น้องใหญ่บวกใหญ่ก็จะได้ใหญ่ นะครับก็แนะนำพี่น้องนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับไก่ตัวที่เรารักเนี่ยตัวเมียเนี่ยนะครับ แล้วก็หาตัวผู้ที่ ที่มันสองโลขึ้นนะครับที่สองโลสองโลห้าขึ้นนะครับสองโลห้าขึ้นที่เป็นไก่หนุ่มนะครับที่เราชอบแล้ว นะครับพยายามให้เป็นเชิงชนเดียวกันนะครับ นะครับก็ทับก่อนชั้นแรกนะครับชั้นชั้นที่หนึ่งนะครับผมแนะนำให้ทำแนะนำให้ทำสามชั้นนะครับสามชั้นคือชั้นที่หนึ่งก็ ครับนำตัวผู้สมมติตัวเมียนะครับหนักอยู่ที่ นะครับกิโลหนึ่งกิโลสองเนี่ยตัวเล็กเนี่ยนะครับก็ตัวผู้ก็ประมาณสองกิโล นะครับพยายามให้ตัวผู้ไม่เกินสองโลห้านะครับไม่เกินนะครับ เพราะตัวเมียตัวเล็กนะครับ ก็ชั้นที่หนึ่งก็ได้คอกมาก็ นะครับให้คัด ให้คัดตัวเมีย ที่ใหญ่ที่สุดสมบูรณ์ที่สุด ในคอกนั้นนะครับ เพื่อมาผสมนะครับชั้นที่สอง ครับเมื่อเราได้ตัวเมียนะครับคอก คอกที่หนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็หาตัวผู้ที่เป็นเชิงชนเดียวกันนะครับ นะครับที่น้ำหนักตัวผู้ก็ ประมาณนะครับ สองห้าขึ้นนะครับสองห้าขึ้นดีกว่านะครับเนาะสองห้าขึ้นเลยนะครับ นะครับ นะครับชั้นที่สองนี่ก็ได้หนึ่งคอกก็ คัดนะครับตัวเมียที่สมบูรณ์ที่สุด คัดตัวเมียที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ก็ หาหาพ่อไก่ใหม่ นะครับหาพ่อไก่ใหม่นะครับที่ น้ำหนักอยู่ที่ตัวผู้นะครับตัวผู้นะครับก็ สองห้าขึ้นไปสองห้าขึ้นไปเลยนะครับที่เป็นไก่หนุ่มเนี่ย สองห้าสองหกสองเจ็ดขึ้นไปนะครับชั้นที่สาม ให้ได้ชั้นที่สามนะครับ คัดตัวเมียที่ชั้นที่สองเนี่ย นะครับ ให้สมบูรณ์ที่สุดเอาตัวที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ นะครับ เอาไปคัดเอาไปทำชั้นที่สาม ครับ ลูกออกมานี่จะเป็นไก่ร้อยมาตรฐานหมดเลยเป็นไก่รอยใหญ่หมดเลยร้อยมาตรฐานนะครับ นะครับก็ การหาสายพันธุ์ของพ่อไก่นะครับก็พยายาม นะครับ เอาพ่อไก่ที่ คิดว่า อายุคัดเนี่ยเขาได้สองห้าขึ้นไป นะครับพยายามหาลักษณะนี้นะครับ อายุคัดเขาให้ได้สองห้าขึ้นไปอย่างแปดเดือนเก้าเดือนเนี่ยประมาณสองห้า นะครับสองสี่สองห้าขึ้นไปนะครับ ที่เป็นพ่อไก่ ต่อไปนี่คอกต่อไปนี่เราจะได้ ไก่ที่นะครับเป็นรอยมาตรฐานนะครับลูกออกมาก็จะได้เป็นประมาณสองสี่สองห้า เกิดมาแปดเดือนเก้าเดือนนี่จะได้สองสี่สองห้านะครับลักษณะนี้นะครับก็สรุปให้เลยนะครับว่า นะครับสูตรใหญ่บอกใหญ่จะได้ใหญ่นะครับเราพยายามหาพ่อไก่ที่ใหญ่แล้วก็เราคัดเอาไก่ใหญ่ที่ในคอกนั้นๆคอกชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สาม นะครับค้นหาตัวที่สรรหาตัวที่ใหญ่ที่สุด ในคอกนั้นนะครับเอาเก็บไว้ทำสายทำสายทำสายต่อ นะครับทำสามชั้น นะครับ ต่อไปก็จะได้ไก่ร้อยมาตรฐานนะครับ ก็พยายามหาพ่อไก่ที่ นะครับลักษณะที่เป็น นะครับ อายุคัดเนี่ย ประมาณนะครับประมาณอายุคัดนี่เขาจะได้ประมาณสองสี่สองห้าขึ้นไปนะครับเราก็จะได้ ไก่ร้อยมาตรฐานนะครับก็เชิงชนก็อยู่ที่เก่านะเพราะว่าเรา เอาตัวเมียกับตัวผู้เป็นเชิงชนเดียวกันมาตลอด เป็นไก่ที่เราชอบแล้วคัดแล้วนะครับ นะครับก็แนะนำพี่น้องนะครับว่า นะครับ ใหญ่บอกใหญ่ก็จะได้ใหญ่นะครับก็